วังพรมยาหม่องสมุนไพรขายดีอันดับหนึ่ง ปาบึกเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วทำให้หลายจังหวัดเกิดฝนตกหนักและลมกระโชกแรงต้นไม้หักเสาไฟฟ้าโค่น ลือสะพัดตำรวจล็อกบอลบางแก้วไว้สอบสวนแล้วปมรถสวมทะเบียนโยงการตายอดีตแฟนสาวโฆษกตำรวจยังไม่ยืนยันออกหมายจับ แชร์ว่อนโซเชียลโรงพยาบาลดังอ่างทองห้ามให้อาหารหมาแมวด้านโรงพยาบาลแจงเพราะหมากัดเด็กผู้ป่วยจนต้องขึ้นป้ายห้าม อาชีพทางเลือกชาวบ้านเลี้ยงแมลงครั่งในต้นฉำฉาครบหนึ่งปีตัดกิ่งเก็บขายใช้สรรพคุณทางยาและอุตสาหกรรมติดตามในมือทำรวย ช่วงเป็นปากเป็นเสียงในอำเภอที่โคราชเตือนชาวบ้านระวังก่อกองไฟไล่ยุงเสี่ยงสูงเกิดไฟไหม้บ้านจนวอด ชนทุกข่าวเจาะลึกทุกประเด็นกับพงศธร ลอตระกูลและกนกนวลจรัสกุลโฮงในข่าวชนข่าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ข่าวชนข่าวภาคเย็นครับยังอยู่กับเราสองคนผมพงศธร ลอตระกูลครับ
และกนกนวลจรัสกุลโฮงค่ะ
วันนี้มีหลายเรื่องต้องติดตามกันนะฮะแน่นอนว่าเรื่องของพายุปาบึกเนี่ยเดี๋ยวมีความคืบหน้าให้ติดตามอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เองตอนช่วงเที่ยงเรารายงานไปว่าทางคุณบอลบางแก้วเนี่ยเตรียมที่จะแถลงข่าว
ค่ะ ค่ะ อืม
กรณีที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าตำรวจเนี่ยเตรียมออกหมายจับคุณบอลบางแก้วนะฮะแต่ว่าล่าสุดคุณบอลเนี่ยเดินทางไปที่ตำรวจภูธรภาคหนึ่งเลยนะครับก็ไปให้ข้อมูลไปมอบตัวกับทางตำรวจก่อนนะครับก็เดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดกันรวมถึงกรณีของสุนัขที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีใน
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
Watch Dog Thailand ใช่ไหมนำเสนอเรื่องบอกว่ามีสุนัขสองตัว
ค่ะ
ถูกมัดขาทั้งขาหน้าขาหลัง
มัดมือ เออ
แล้วก็จับไปตากแดด
ค่ะ
จนเกิดอาการเหมือนฮิสโตรกนะฮะเหมือนขาดน้ำโดนทรมานเกิดขึ้นที่กรมทหารแห่งหนึ่งที่ลพบุรีล่าสุดตอนนี้ทางปศุสัตว์เนี่ยออกมาชี้แจงแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันด้วยวันนี้ท่านผู้ชมยังคงสามารถส่งข้อความมาร่วมให้กำลังใจพี่น้องชาวใต้ที่ตอนนี้เนี่ยประสบกับเรื่องของพายุปาบึกอยู่ได้นะครับผ่านทางหน้าจอของเราที่หมายเลข เอส เอ็ม เอส สี่หนึ่งห้าห้าแปดแปดแปด นะครับรวมถึงทักทายไปยังท่านผู้ชมที่ติดตามชมผ่านทาง Facebook Live ที่แฟนเพจของ New ที วี สิบแปด ถ้ามีพี่น้องชาวใต้ท่านไหนนะอยู่ในพื้นที่ประสบภัยยังไง
ค่ะ
ตอนนี้สภาพอากาศเป็นแบบไหนอยากจะรายงานเข้ามาก็รายงานได้หรือต้องการความช่วยเหลือตรงไหนเพิ่มเติมยังไงแจ้งเราเข้ามาได้ผ่านทาง
อืม
Facebook Live ที่แฟนเพจของ New ที วี สิบแปด แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางคือทางแอปพลิเคชัน นิว สิบแปด นะคะ คุณผู้ชมสามารถกดสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอขณะนี้ได้เลยค่ะ เพื่อติดตามข่าวสารตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
เอาล่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ในเว็บ windy ดอท คอม หน่อยนะครับเว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ที่พยากรณ์เรื่องของกระแสลมก็จะเป็นการดูคร่าวๆก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยพายุเดินทางถึงตรงไหนยังไงแล้วนะครับแต่ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าอันนี้เป็นการพยากรณ์เพราะว่าพายุเนี่ยในการเคลื่อนตัวมีตัวแปรหลายอย่างดูคร่าวๆไปก่อนแล้วก็หาข้อมูลหรือว่าฟังประกาศจากภาครัฐประกอบไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราให้ดูเป็นระยะเวลาไปล่าสุดตอนนี้เนี่ยตอนที่เราเข้ารายการมาพายุตอนนี้ขึ้นฝั่งมาที่นครศรีธรรมราชแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หลังจากนี้ไปเนี่ยสักประมาณ สิบแปดนาฬิกาพายุก็จะเคลื่อนตัวไปตามแนวทางนี้นะฮะก็จะไปยังทุ่งสงหลังจากนั้นเนี่ยสัก ยี่สิบนาฬิกาเนี่ยฮะก็จะเคลื่อนที่ตามแนวทางนี้แต่ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่านี่เป็นการพยากรณ์คร่าวๆนะฮะอย่างที่บอกไปว่าเรื่องการเคลื่อนที่เคลื่อนตัวของพายุเนี่ยมันมีตัวแปรหลายอย่างประกอบกันแล้วเดี๋ยวไปดูหน่อยนะครับว่าพายุเนี่ยจะเคลื่อนตัวยังไงกว่าจะออกไปถึงฝั่งของอันดามันนะฮะเนี่ยเนี่ยฮะจะเคลื่อนตัวไปแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็สักประมาณพรุ่งนี้เนี่ยถ้าเป็นไปตามพยากรณ์แบบนี้นะฮะพรุ่งนี้สักประมาณช่วงสายๆสักเก้าโมงสิบโมงนะฮะก็จะ เป็นการที่พายุปาบึกเนี่ยจะออกจากพื้นที่ประเทศไทยไปแล้ว
อืม
นะฮะ ก็พรุ่งนี้ต้องรอรุ้นกันก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ต้องส่งแรงใจไปให้กับพี่น้องประชาชนทางภาคใต้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะคอยอัปเดตให้แล้วกันว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะเมื่อช่วงบ่ายสองโมงที่ผ่านมาก็มีรายงานเข้ามานะครับว่าผลพวงของพายุปาบึกเนี่ยเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งที่อำเภอปากพนังแหลมตะลุมพุกแล้วก็อำเภอท่าศาลาอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชแล้วนะครับโดยมีฝนตกหนักแล้วก็ลมกระโชกแรงทำให้ประตูม้วนเหล็กที่ศูนย์อพยพปากพนังเสาไฟฟ้าและก็ต้นไม้เนี่ยหักโค่นในหลายจุดรวมถึงมีน้ำท่วมขังสภาพเป็นแบบนี้เลยนะฮะนี่คือภาพจากสถานที่จริง
ค่ะ
ส่วนที่แหลมตะลุมพุกเนี่ยก่อนหน้านี้ทหารและเจ้าหน้าที่เข้าไปเคลื่อนย้ายประชาชนออกมาแล้วก็พบว่ามีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศในจุดที่เกิดเหตุบางช่วงบางตอนกันครับ
ตอนนี้น้ำมันขึ้นมามากแล้วนะเราจะจากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วนะครับจากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วเร่งด่วนนะครับเร่งด่วนไปที่ยังห้องเรืออยู่นะครับยังห้องเรืออยู่นะครับออกหมดเลยนะครับออกฝั่งหมดเลยนะครับไม่มีข้อจำเป็นนะครับทุกคนต้องออกจากพื้นที่นะครับ ทุกคนต้องออกจากพื้นที่ครับไม่มี แต่ต้องเลือกอยู่ในพื้นที่นะครับพี่น้องครับต้องออกครับ ไปมาถึงแล้วนะครับตอนนี้ทุกคนต้องออกจากพื้นที่ครับพี่น้องครับ ไม่ต้องไป
นะสัมภาษณ์ลุงไปไหม ลุงออกไปด้วยกันไหม ออกไปด้วยกันไหม ออกไปด้วยกันป่ะ ไปข้างนอกอ่ะ แล้วลุงไม่กลัวเหรอ
เราจะช้ากว่านี้ไม่ได้อีกแล้วนะครับช้ากว่านี้ไม่ได้อีกแล้วเร่งด่วนนะครับเร่งด่วนใครที่ยังต้องเลือกอยู่นะครับยังต้องเลือกอยู่นะครับออกมัดเลยนะครับออกจากมัดเลยนะครับไม่มีข้อยกเว้นนะครับทุกคนต้องออกจากพื้นที่นะครับทุกคนต้องออกจากโรงครับต้องออกครับ ไปมาถึงเลยนะครับตอนนี้ทุกคนต้องออกจากพื้นที่ครับพี่น้องครับ ไม่ต้องเป็นห่วงทรัพย์สินนะครับ
ทหารมาแล้ว
ท่านต้องรักษาชีวิตเอาไว้นะครับอย่าให้ประวัติศาสตร์สำเร็จนะครับเราจะมีบทเรียนมาแล้วเราจะตรวจมามาพอแล้วนะครับ ทุกคนนะครับทุกคนที่ยังลงเนื้ออยู่นะครับ ยังลงเนื้ออยู่จนได้บ้าง
นี่ครับบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะครับทั้ง
ค่ะ
อำเภอปากพนังท่าศาลาอำเภอเมืองแล้วก็ที่แหลมตะลุมพุกเมื่อสักครู่นี้ก็จะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่เนี่ยขึ้นไปบนรถแล้วก็มีการพูดผ่านเครื่องขยายเสียงให้ชาวบ้านที่ยังคงอยู่ในบ้านเนี่ยให้อพยพออกมาได้แล้ว
อืม ค่ะ อืม ให้ออกมาแล้วก็ทำการช่วยเหลือ
โอ้
ก็คือให้ขึ้นรถของเจ้าหน้าที่เนี่ยออกมาเลยพร้อมกันนะคะเพราะว่า
ใช่ เพราะบางคนเขายังห่วงอยู่นะ
อือ ใช่ ห่วงทรัพย์สินภายในบ้านแต่ว่าจากสภาพที่เราเห็นคือน้ำเนี่ยท่วมแล้วก็ทะลักภายในบ้านแล้วนะคะ
อืม ครับ
และตอนนี้ค่ะเราจะไปติดตามบรรยากาศสดกับผู้สื่อข่าวของเรานะคะ คุณไพฑูรย์อินทศิลาค่ะ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช บรรยากาศตอนนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพบกับคุณไพฑูรย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้อยู่จุดไหนคะพี่ไพฑูรย์คะ
ครับตอนนี้ออกจากผมกำลังออกจากปากพนังมาครับเพราะว่าอยู่ในปากพนังเนี่ย
ค่ะ
ทุกอย่างเป็นอัมพาตไปเลย
อืม
อืม
ทุกอย่างเป็นอัมพาตนี่คือหมายถึงว่า
ครับเพราะว่าสัญญาณ
อ่าฮะ
หมายถึงว่าทำอะไรไม่ได้ถ้าผู้สื่อข่าวข้างในเนี่ยก็รายงานอะไรไม่ได้เพราะว่า
ครับ อ๋อ
ปากพนังเนี่ยไฟมืดไฟดับแล้วก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตทุกข่ายก็จะ
ครับ
จะจะจะมีปัญหาทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
สาเหตุเกิดจากอะไรครับคุณไพฑูรย์ฮะ
ไม่มีสัญญาณเลย
ที่สัญญาณล่มไปเนี่ยครับ
อะไรนะครับ
สาเหตุเกิดจากอะไรครับที่สัญญาณล่มไป
ก็ก็อาจจะ ตอนช่วงเสาไฟฟ้าล้มแล้วก็มีไฟช็อต
อืม ครับ
แล้วก็ตอนช่วงนั้น ประมาณ สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีบริเวณตรงนั้นนะ
ค่ะ
ครับ
ในในช่วงที่ที่พายุเข้าพอดีนะครับ
ครับ
ก็จะทำให้ทุกอย่างเหมือนเป็นอัมพาตไปเลย นะครับอยู่แล้วก็น้ำก็ท่วมเต็มพื้นที่
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ในเขตเทศบาลเมืองปากพนังน้ำก็ท่วมเต็มพื้นที่ก็
ครับ
เป็นช่วง
ครับคุณไพฑูรย์ครับ
ที่วิกฤต แล้วก็ฉุกไปหลักอย่างมาก
ครับคุณไพฑูรย์ได้ยินไหมครับ
ครับผม
ครับ
ครับได้ยินครับ
และที่บอกว่า ที่บอกว่าน้ำท่วมเนี่ยอยู่ระดับไหนแล้วครับ
น้ำท่วมก็ในเขตเทศบาลเนี่ยเขาบอกว่าหลายสิบปี
คุณไพฑูรย์ครับ
ได้ยินไหมคะ
ต้องเรียนท่านผู้ชมว่าคุณไพฑูรย์เองผู้สื่อข่าวของเราก็อยู่ระหว่างการเดินทางนะฮะออกจากพื้นที่เดิม
อ่า ค่ะ อำเภอปากพนัง
ที่ปากพนังที่อยู่เพราะว่าเกิดเหตุก็คือว่าเสาไฟก็ล้มนะฮะแล้วก็น้ำท่วมด้วยนะตอนนี้เรื่องของไฟดับ
ค่ะ อืม
สัญญาณในการติดต่อสื่อสารก็ทำไม่ได้เลยเป็นอัมพาตเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ก็ลำบากพอสมควรแต่ว่าตอนนี้คุณไพฑูรย์กำลังย้ายไปอยู่อีกอำเภอหนึ่งเพื่อจะติดตามสถานการณ์ให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นห่วงพี่น้องที่อยู่ทางภาคใต้ก็ดูแลตัวเองดีๆกันเนี่ยแหละค่ะ
เออ ครับ อืม ครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าให้ติดตามข่าวสารที่เชื่อถือได้
อืม
จากทางภาครัฐเนี่ยจะดีที่สุดนะครับอย่างกรมอุตุเนี่ยก็จะคอยมีประกาศแจ้งเตือนตลอดเวลาเกี่ยวกับสถานการณ์ของพายุ
ค่ะ
ปาบึกเนี่ยนะฮะแล้วก็ถ้ามันมีเรื่องที่เขาแชร์กันมา
ค่ะ
ตามโลกโซเชียลก็ดูได้เสพได้แต่ว่าพอดูแล้วเนี่ยอยากจะแนะนำให้ให้ดูข้อมูลให้ชัดเจนก่อนว่าสิ่งที่เขาแชร์กันมาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นปัจจุบันหรือว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตแล้วก็มาแชร์กันเพื่อหวังยอดไลค์ยอดแชร์กันนะฮะดูแล้วก็ใช้ข้อมูลหาข้อมูลใช้วิจารณญาณกันนิดนึงจะได้ไม่ต้องตกใจกันไม่ต้องวิตกกัน
ใช่ค่ะ อืม อืม ค่ะ ใช่ค่ะ เออแต่ถ้าเกิดว่ามีปัญหาหรือว่าเดือดร้อนร้อนใจสามารถโทรหนึ่งเก้าหนึ่งได้เลยนะคะเบอร์นี้สามารถช่วยเหลือฉุกเฉินได้ทันทีค่ะ
นะครับ อ่า แล้วก็อย่าลืมว่าถ้าหากว่าอยู่ในที่ประสบเหตุประสบภัยแล้วต้องการความช่วยเหลือ
อืม
ถ้ามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็สามารถส่งข้อความมาบอกเราได้ผ่านทาง
ค่ะ
Facebook Live ด้วยนะครับของแฟนเพจ New ที วี สิบแปด นะครับ
ใช่ค่ะและตอนนี้นะคะหลากหลายจังหวัดก็อพยพผู้คนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงทั้ง
อืม
สิบหก จังหวัดมาที่ศูนย์ผู้ประสบภัยกันแล้วนะคะไปดูบรรยากาศกันค่ะโดยทางด้านของเรือหลวงจักรีนฤเบศรนะคะหมายเลข
ครับ
เก้าหนึ่งหนึ่ง ค่ะซึ่งก็เป็นเรือบรรทุกอากาศยานขนาดใหญ่ที่สุดของทางกองทัพเรือตอนนี้ดำเนินการลำเลียงเสบียงและเครื่องอุปโภคบริโภคทั้งน้ำดื่มและอาหารแห้งขึ้นสู่ลำเรือแล้วนะคะออกเดินทางจากฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรีเข้าสู่ภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วค่ะทั้งนี้นะคะบนเรือได้มีกำลังพลและยุทโธปกรณ์ค่ะคือเฮลิคอปเตอร์ปฏิบัติการกองทัพเรือสี่ลำด้วยกันชุดปฏิบัติการกู้ชีพและช่วยชีวิตทางน้ำชุดสำรวจนะคะและประเมินความเสียหายชุดค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยบนบกและชุดปฏิบัติการจิตวิทยาและประชาสัมพันธ์ค่ะ
ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับท่านก็นำคณะลงพื้นที่ไปเยี่ยมชาวบ้านในศูนย์อพยพอำเภอดอนสักที่มีชาวบ้านเนี่ยรวมกว่าห้าร้อยคนส่วนพื้นที่ริมชายหาดนะครับยังคงปักธงแดงขณะที่คลื่นลมก็เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนที่บ้านเกาะแรดตำบลดอนสักเนี่ยทหารจากมณฑลทหารบกที่ สี่สิบห้า นำรถบรรทุกทางทหารขนย้ายผู้ป่วยติดเตียงและชาวบ้านไปอยู่ที่ศูนย์อพยพบ้านนางกำนอกจากนี้ครับบริษัทซีทรานเฟอรี่เนี่ยมอบเงินสดให้จำนวน ห้าหมื่น บาทเพื่อใช้จ่ายในศูนย์อพยพด้วยนะครับ ทางคุณลำไยสังธรรมอายุ เจ็ดสิบ ปี ชาวบ้านในศูนย์อพยพ คุณลำไยบอกนะครับว่าที่ผ่านมาคุ้นเคยกับลมมรสุมและพายุมาตลอด แต่ครั้งนี้ยอมรับว่ารู้สึกกังวล เพราะมีข่าวว่าพายุลูกนี้จะแรงนะฮะ ทั้งนี้เนี่ยเป็นห่วงสามี ซึ่งสามีคุณลำไยเนี่ยไม่ยอมอพยพออกมา เพราะว่าอยากอยู่เฝ้าบ้าน เอาไปฟังเสียงคุณลำไยหน่อยครับ
มันก็ บางครั้งก็แรงบางครั้งก็เออนั่นเราก็รับได้ แต่นี่มันรับไม่ได้กับเขา เป็นห่วงเกินนั่นหรือทุกเรือ มันมันไม่ทราบด้านไหนเลยมันมาไม่ถึงทีแต่ว่าธรรมดามันก็แรงขึ้นทุกทีแล้วมันรุนแรงแล้วอ่ะมันแรงขึ้นทุกทีแรงมากว่าแต่ว่า ซึ่งนี่ยายเป็นห่วงพอนู่นแหละเตี้ยแกไม่ยอมมาแถวริมเล่แถวบ้านพ้าไม่มีครัวเรือนนึงแล้ว เขาเอาผายบตั้งแต่ว่าแต่ซื้อกันนู่น
ส่วนในพื้นที่หมู่ที่เจ็ดนะคะบ้านปากดอนสักค่ะเจ้าหน้าที่เร่งใช้เรืออพยพชาวบ้านปากดอนสักซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงต่อการได้รับผลกระทบจากพายุปาบึกให้ไปอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วนะคะขณะที่ท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานีจะหยุดทำการบินรับส่งผู้โดยสารและปิดสนามบินชั่วคราวไปจนถึงเวลาเที่ยงของวันพรุ่งนี้ด้วยค่ะส่วนทางด้านทิศตะวันออกของเกาะเกาะสมุยนะคะชายหาดที่มีโรงแรมตั้งอยู่เป็นจำนวนมากทั้งบริเวณหาดละไมหาดบ่อผุดมีฝนตกทั่วทุกพื้นที่ค่ะมีลมกันโชกแรงด้วยนะคะคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรด้วยกันส่วนภายในห้างแมคโครและโลตัสนะคะทุกสาขาบนเกาะสมุยตอนนี้ยังมีอาหารสดจำหน่ายอยู่นะคะส่วนอาหารแห้งและอาหารแช่แข็งและขนมปังขายดีหมดจากชั้นวางไปแล้วค่ะขณะที่ตอนนี้ภาพรวมก็ยังไม่ได้ส่งผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ค่ะ
อืม ไปที่จังหวัดพัทลุงกันบ้างนะครับ ตอนนี้ก็มีฝนตกหนัก ลมกระโชกแรงพัดถล่มเข้าพื้นที่ตำบลเกาะหมาก อำเภอปากพยูน ทำให้เนี่ยฮะต้นไม้หักโค่นทับเส้นทาง แล้วก็ทับบ้านเรือนประชาชน พังเสียหายไปกว่า ห้า หลังคาเรือนนะครับ โดยที่ลุ่มเริ่มมีน้ำท่วมขัง ชาวบ้านสามารถไปรับกระสอบทรายกันน้ำได้ที่เทศบาลเมืองพัทลุงนะครับขณะที่เจ้าหน้าที่อบต.เกาะหมากเร่งลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนแล้ว ส่วนชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมทะเลสาบสงขลา บ้านหัวป่าเขียวหมู่ที่เจ็ด ตำบลทะเลน้อย อำเภอควนขนุน ได้อพยพออกจากหมู่บ้านรวม เจ็ดสิบ ครอบครัวนะครับ มาอาศัยจุดอพยพ ศูนย์ศิลปาชีพ บ้านหัวป่าเขียวด้วยนะครับ
ขณะที่นายจตุพจน์นะคะปิยามปุตระค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดระนองได้ประกาศห้ามเรือทุกชนิดทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเรือโดยสารระหว่างประเทศนะคะระนองเกาสองประเทศเมียนมาเรือส่งนักท่องเที่ยวตามเกาะแหล่งท่องเที่ยวเรือส่งผู้โดยสารตามเกาะรวมไปถึงเรือที่วิ่งรับส่งผู้โดยสารไปยังสถานที่หรือว่าประเทศเพื่อนบ้านด้วยค่ะ
แล้วก็เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาครับที่หมู่บ้านทอนฮีเลหมู่สิบตำบลโกเคียนอำเภอเมืองนราธิวาสมีบ้านเรือนของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมทะเลกว่า สามสิบ หลังคาเรือนนะครับถูกลมกระโชกแรงเข้าพัดหลังคาบ้านปลิวว่อนเลยเนี่ยฮะเป็นแบบนี้ แล้วก็ขณะที่ฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้ภายในบ้านก็เสียหายไปด้วยทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกเคียนพร้อมคณะออกสำรวจความเสียหายแล้วก็นำกระเบื้องหลังคาบ้านมามอบให้บรรดาชาวบ้านนะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นชาวประมงเนี่ยนะฮะในพื้นที่ยังคงงดออกทะเลเพราะว่ามีคลื่นสูง สามถึงสี่ เมตรนะครับ
นอกจากนี้นะคะยังได้เกิดเหตุเรือล่มค่ะบริเวณปากอ่าวปัตตานีบริเวณแหลมตาชีเป็นเรือประมงนะคะชื่อว่าโชคมณีค่ะขนาดสามสิบตันพร้อมกับลูกเรือหกคนที่ออกเรือไปในทะเลเมื่อเวลาตีสองที่ผ่านมากระทั่งเกิดคลื่นสูงและลมแรงจึงทำให้เรือล่มนะคะและลูกเรือทั้งหกนายตกทะเลค่ะโดยทั้งหกนายได้สวมเสื้อชูชีพไว้ทุกคนทั้งนี้ลูกเรือสี่คนสามารถลอยขึ้นมาบนบริเวณปลายแหลมตาชีได้ขณะนี้กำลังเร่งค้นหาลูกเรืออีกสองคนค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งพื้นที่จุดเสี่ยงนะครับที่อำเภอละแมจังหวัดชุมพรเนี่ยนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องระดมชายฉกรรจ์เข้าเฝ้าระวังนะครับชาวบ้านแนวชายทะเลของอำเภอละแมซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงเตรียมพร้อมรับมือพายุปาบึกจะเข้าถล่มโดยเก็บของมีค่าไว้ในที่ปลอดภัยก็ช่วยการระดมชายฉกรรจ์เฝ้าระวังพร้อมกับเร่งตัดต้นไม้นะที่สูงเพื่อไม่ให้โค่นล้มโดนบ้านแล้วก็เส้นทางชาวบ้านในตำบลสวนแตงตำบลละแมอำเภอละแมจังหวัดชุมพรครับเกณฑ์กำลังคนนำเครื่องเลื่อยยนต์ออกตัดต้นไม้ริมเส้นทางเข้าออกหมู่บ้านแล้วก็ตามบ้านเรือนต่างๆเพื่อป้องกันว่าต้นไม้เหล่านี้จะไปล้มทับบ้านแล้วก็กีดขวางเส้นทางนะครับขณะที่บ้านเรือนที่อยู่ตามแนวชายทะเลชาวบ้านเคลื่อนย้ายทรัพย์สินและสิ่งของมีค่าไปเก็บไว้ตามบ้านญาติพี่น้องที่อยู่ห่างไกลออกไปพร้อมจัดชุดชายฉกรรจ์ให้คอยเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์การรายงานของทางกรมอุตุและทางอำเภอที่จะคอยจัดชุดออกประชาสัมพันธ์เป็นระยะด้วยนะครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะเราจะไปติดตามสถานการณ์ค่ะกับท่านนายอำเภอละแมนะคะคุณสุพัชรพงศ์วรประดิษฐ์ค่ะตอนนี้ท่านนายอำเภออยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะตอนนี้สถานการณ์ที่อำเภอละแมเป็นยังไงบ้างคะท่านคะ
ตอนนี้ ในพื้นที่นะครับมีฝนตก เล็กน้อยถึงปานกลางนะครับครอบคลุมเกือบทุกพื้นที่นะครับ
ค่ะ
ครับ
ระดับคลื่นในทะเลตอนนี้ก็ยังคงปกตินะยังยังไม่รุนแรง นะครับ
ค่ะแล้วแรงลม
อืม
ในส่วน
ค่ะ แรงลมแรงมากไหมคะ
ในส่วนของการอพยพนะครับในส่วนของการอพยพพี่น้องประชาชน หมู่ทั้งหมดเจ็ดหมู่บ้านในพื้นที่ติดชายฝั่งทะเลนะครับเจ็ดหมู่บ้านในสองตำบลนะครับคือตำบล
อืม
ละแมและก็ตำบลสวนแตงครับตอนนี้เราได้อพยพเคลื่อนย้าย
ครับ
ชาวบ้านมายังจุดอพยพเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
ครับที่ต้องอพยพนี่คืออพยพทุกคนเลยไหมฮะหรือว่าเฉพาะจุดเสี่ยงครับ
เฉพาะจุดเสี่ยงในในในพื้นที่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 มีบ้านเรือนติดชายฝั่งทะเลนะครับในทั้งหมดเจ็ดหมู่บ้านนะครับก็เป็นบางส่วนไม่ไม่ไม่ครบทั้งทั้งทั้งหมู่บ้านนะครับเป็นบางส่วนแค่นั้นเอง
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
แล้วยังมีชาวบ้านที่เขาไม่ยอมออกมาไหมครับท่านครับ
อ่า ชาวบ้านส่วนใหญ่ที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะแต่ว่า
อืม
ในช่วงแรกที่เราให้ เด็กผู้หญิงผู้สูงอายุเนี่ยอพยพเข้ามาก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของชายฉกรรจ์ที่มีความแข็งแรงก็อาจจะมามาหลบอยู่ในในที่พื้นที่ที่ห่างนิดหน่อยเพื่อเพื่อดูทรัพย์สินของตัวเองหรือเฝ้าระวังส่วนมากแล้วก็จะเป็นชาวประมงนะครับเขาก็จะมาระวังเรือของเขาในพื้นที่ลักษณะอย่างนี้ท่านคิดว่ากลางคืนนี้ก็คงจะเข้ามาอยู่ในจุดอพยพทั้งหมดครับ
อา อืม
ค่ะ เบื้องต้นที่อำเภอละแมค่ะ คาดการณ์ว่าพายุจะมาประมาณเวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะ ตอนนี้มีการเตรียมพร้อมรับมือยังไงบ้างคะท่านคะ
คือเราเตรียมพร้อมตั้งแต่สองสามวันที่ผ่านมาแล้วนะครับตอนนี้เรา
ค่ะ
เราได้ระดม หน่วยสรรพกำลังต่างๆไม่ว่าจะเป็นทหารนะครับที่เข้ามาช่วยแล้วก็ทางปภทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านครับตอนนี้ก็มีการเรื่องของการอพยพเลยตอนนี้เราดำเนินการเรียบร้อยหมดแล้วเรื่องอพยพผู้คนในจุดอย่างไรนะครับ นอกจากนี้เราก็ได้มีการเตรียมพวก เรื่องของเครื่องสำรองไฟฟ้าต่างๆอาจจะไฟฟ้าดับได้ในพื้นที่นะครับโดยการไฟฟ้าละแมเนี่ยได้เข้ามาช่วยดูแลในเรื่องของการติดตั้งเครื่องไฟฟ้าสำรองให้กับจุดอพยพ
ค่ะ
เกือบทุกจุดนะครับเกือบทุกจุดในพื้นที่นะครับ
ครับ แล้วตอนนี้
ในส่วนของอบต ทุกแห่งก็ระดมกำลังไม่ว่าจะเป็นอพปรนะครับพร้อมทั้งรถ เคลื่อนที่เร็วและก็พวกเลื่อยยนต์ต่างๆนะครับเข้ามาในพื้นที่ตอนนี้เรามีมีศูนย์อยู่ที่อำเภอเรียบร้อยหมดแล้วครับท่าน
ครับแล้วเรื่องของการเตรียมการเผื่อเหตุฉุกเฉินล่ะครับว่าถ้ามีเหตุฉุกเฉินขึ้นมาจะเดินทางยังไงมีรถพยาบาลเตรียมพร้อมไหม
ตอนนี้เราได้ประสานกับทางโรงพยาบาลละแมและก็หน่วยกู้ภัยนะครับก็มีการวางแผนทั้งหมดแล้วพร้อมที่จะเคลื่อนได้ทันทีเมื่อมีเหตุครับ
ครับ
ค่ะตอนนี้ภายในศูนย์อพยพอะค่ะ
อืม
เพียงพอไหมคะ หรือว่าต้องการความช่วยเหลืออะไรไหมคะท่านคะ
ตอนนี้ ทางศูนย์อพยพทั้งทั้งหกแห่งนะครับตอนนี้ก็อยู่ในความดูแลของอบตละแมและก็อบตสวนแตงนะครับ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ครับ
คงจะไม่มีปัญหาในเรื่องของความเป็นอยู่นะครับตอนนี้ทางสำหรับในเรื่องของการประกอบเลี้ยงนะครับก็เราได้มีโรงครัวจิตอาสา
อืม
ทั้งสองตำบลนะครับในการดูแลพี่น้องประชาชนที่อพยพมานะครับ
ค่ะ
ครับท่านมีอะไรอยากจะบอกพี่น้องชาวใต้และคนไทยทั้งประเทศไหมครับ
ส่วน ครับก็ขอเอาใจช่วยทุกคนครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับให้เหตุการณ์ไอ้เรื่องพายุเนี่ยให้มันผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกคนในส่วนของอำเภอละแมเนี่ยเราเตรียมพร้อมทุกพื้นที่นะครับเราเตรียมพร้อมกันมาตลอด
ครับ
แล้วก็ได้แจ้งเตือนประชาสัมพันธ์พี่น้องตลอดเวลาครับ
ครับได้ครับยังไงฝากท่านดูแลประชาชนด้วยนะครับขอบพระคุณนะครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ ท่านนายอำเภอนะคะ พัชรพงศ์วรประดิษฐ์นะคะ นายอำเภอละแมจังหวัดชุมพร
ครับ อืม
ซึ่งตอนนี้ก็มั่นใจแล้วแหละในเรื่องของการเตรียมความปลอดภัยทั้งศูนย์อพยพแล้วก็การอพยพผู้คนมา
ครับ
ศูนย์อพยพเองก็มีโรงครัวด้วยแล้วก็อาหารการกินก็ปลอดภัย
อืม ครับ
แล้วก็มั่นใจว่าประชาชนในพื้นที่น่าจะปลอดภัยด้วยค่ะ
คือคนที่ไปอยู่ศูนย์อพยพมาตอนนี้ไม่น่าห่วงแล้วเพราะว่าทางภาครัฐเองก็ดูแลอย่างเต็มที่แต่ที่ห่วงก็คือคนที่ยังเฝ้าบ้านอยู่เนี่ยแหละนะฮะ
อืม ค่ะ เออ
ก็คือใจนึงอ่ะเข้าใจว่าเขาก็เป็นห่วงเรื่องของทรัพย์สิน
ค่ะ
ทั้งเรือทั้งบ้านนะฮะก็ต้องมีการไปจัดเวรยามเฝ้ากันแต่ถ้าทางที่ดีเนี่ย
อืม
เอาของที่มีค่าเนี่ยไปเก็บเอาไว้แล้วก็ไปอยู่ที่ศูนย์อพยพจะปลอดภัยที่สุดเลยนะครับเอาชีวิตไว้ก่อนดีกว่า
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
คราวนี้ไปดูที่นครศรีธรรมราชนี่ก็เป็นจังหวัดที่ทางกรมอุตุนะครับประกาศแจ้งเตือนมาว่าพายุปาบึกเนี่ยจะพัดขึ้นฝั่งมาเจอกับนครศรีธรรมราชเป็นจังหวัดแรกเลยนะครับแล้วก็มีรายงานเข้ามาว่าทางสนามบินนครศรีธรรมราชเนี่ยต้องมีการปิดเพื่อหนีพายุปาบึกแล้วทางคุณสุขสวัสดิ์สุขวันโนนะครับผู้อำนวยการการท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชท่านก็บอกว่าท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชและสายการบินได้ประกาศยกเลิกทุกเที่ยวบินที่เข้าออกจากท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชนะครับของวันที่ สี่ มกราคมเพื่อคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้โดยสารทั้งนี้เป็นผลมาจากประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาเกี่ยวกับพายุโซนร้อนปาบึกที่จะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชในช่วงค่ำวันนี้ซึ่งก็จะมีผลกระทบต่อภาคใต้ในช่วงวันที่ สามถึงห้า มกราคมทำให้ บริเวณของท่าอากาศยานเนี่ยนะฮะก็จะมีฝนตกเป็นบริเวณกว้างแล้วก็หลังฝนตกหนักหลายพื้นที่เนี่ยก็จะมีฝนตกหนักมากบางแห่งอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากจึงขอให้ผู้โดยสารที่จองตั๋วไว้แล้วโทรสอบถามกับสายการบินได้โดยตรงนะครับ
สนามบินเราก็มีการเฝ้าระวังอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็มีการจัดเวรยามให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแต่ด้วยสถานการณ์ที่มันตึงเครียดแล้วก็ พายุที่จะเข้ามา จาก ฝั่งอ่าวไทยที่จะพัดผ่านเข้ามา ถึงฝั่งของนครศรีธรรมราชนะครับก็เป้าหมายก็เข้ามาทาง ปากพนังแล้วก็หัวไซแล้วก็อาจจะพัดเข้ามาผ่านทางด้านสนามบินของเราเพื่อเป็นการที่ให้ผู้โดยสารมีความปลอดภัยนะครับเราจึงขอยกเลิกเที่ยวบินของในวันพรุ่งนี้ของวันที่สี่มกรานะครับก็คือทั้งวันเราเพื่อเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารเองแล้วก็ทราบข่าวจาก ของสนามบินสมุยเองเขาก็มีการยกเลิกเที่ยวบินของเขาด้วยสี่สิบไฟล์นะครับของในวันที่สี่มกราคมหกสองครับก็ทั้งนี้และทั้งนั้นก็คือเรา เพื่อมาตรการป้องกันความปลอดภัยไม่ให้อันตรายที่จะ เข้ามาในสนามบินเราครับ
ขณะที่นายจิรศักดิ์เยาวสกุลนะคะกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งจำกัดบขสค่ะก็เปิดเผยว่าตามที่ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชประกาศยกเลิกทุกเที่ยวบินของวันที่สี่มกราคมเนื่องจากได้รับผลกระทบจากพายุโซนร้อนปาบึกนะคะในส่วนของบขสเองค่ะตอนนี้ได้ดำเนินการประสานสถานีเดินรถในพื้นที่จังหวัดภาคใต้จัดเตรียมรถโดยสารเพื่อรองรับประชาชนแล้วค่ะโดยมีเส้นทางต่อไปนี้นะคะเริ่มแต่เส้นทางนครศรีธรรมราชถึงกรุงเทพค่ะเส้นทางสุราษฎร์ธานีถึงกรุงเทพเส้นทางกระบี่ถึงกรุงเทพเส้นทางหาดใหญ่ถึงกรุงเทพค่ะเส้นทางภูเก็ตนะคะถึงกรุงเทพส่วนรถหมวดสามค่ะได้แก่เส้นทางนครศรีธรรมราชถึงสุราษฎร์ธานี เส้นทางสุราษฎร์ธานีถึงภูเก็ตและเส้นทางจากกระบี่ถึงสุราษฎร์ธานีค่ะ
นอกจากนี้ครับทางบขส.ได้จัดเตรียมรถโดยสารไม่ประจำทางจำนวน สิบ คัน แล้วก็รถตู้หมวด สาม จำนวน สิบ คันนะครับอำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารที่ได้รับผลกระทบจากการปรับและยกเลิกเที่ยวบินเนื่องจากสถานการณ์ของพายุปาบึกด้วยครับ
ค่ะและจากสถานการณ์พายุปาบึกนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็เป็นห่วงพี่น้องในพื้นที่ภาคใต้ค่ะก็เตรียมที่จะรับมือแล้วก็คอยช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะคะเรื่องนี้ค่ะนายพุทธิพงศ์ปุณณกันต์รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองและโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.มีความห่วงใยกับสถานการณ์พายุโซนร้อนปาบึกและได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยกำชับให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเตรียมการให้พร้อมนะคะโดยเฉพาะการเคลื่อนย้ายประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงรวมถึงเรื่องของการดูแลด้านสาธารณสุขให้กับประชาชนด้วยค่ะสำหรับระดับความเร็วของพายุอยู่ในเกณฑ์ที่น่าเป็นห่วงทำให้ต้องประเมินสถานการณ์ทุกระยะและอาจจะเรียกประชุมฉุกเฉินหากมีความเสียหายเกิดขึ้นค่ะทั้งนี้นะคะท่านนายกก็เชื่อมั่นว่าแผนการรับมือที่เตรียมไว้จะสามารถรับมือได้ในทุกมิติขอให้ประชาชนอย่าวิตกกังวลค่ะนอกจากนี้นะคะท่านนายกยังเป็นห่วงว่าสถานการณ์จะกระทบต่อการประกอบอาชีพของประชาชนด้วยไม่ว่าจะเป็นชาวสวนยางพาราชาวสวนปาล์มน้ำมันจึงสั่งการให้เร่งเยียวยาประชาชนทันทีเมื่อสถานการณ์คลี่คลายให้ชาวบ้านได้ประกอบอาชีพได้โดยเร็วค่ะ
ส่วนทางสำนักข่าวต่างประเทศก็ยังคงปักหลักติดตามสถานการณ์ของพายุปาบึกอย่างต่อเนื่องนะครับที่พัดถล่มภาคใต้ทางรอยเตอร์เนี่ยรายงานว่าปาบึกเป็นพายุโซนร้อนลูกแรกที่พัดเข้าไทยในรอบ สามสิบ ปีนะครับส่งผลให้ประชาชนหลายพันคนต้องอพยพไปพักอยู่ในสถานที่พักพิงชั่วคราวและทางการต้องประกาศปิดสนามบินหลักสองแห่งด้วยกันนะครับก็คือสนามบินนครศรีธรรมราชที่ประกาศปิดไปสายการบินอย่างนกแอร์ก็ต้องแถลงว่ายกเลิกเที่ยวบินทั้งหมดแปดเที่ยวส่วนสนามบินสุราษฎร์ธานีนะครับก็ปิดให้บริการเช่นกันนะฮะยกเลิกเที่ยวบินทั้งหมดของนกแอร์ไลออนแอร์แล้วก็ไทยสมายนะครับซึ่งก่อนหน้านั้น bangkok แอร์เวย์สก็เพิ่งจะประกาศยกเลิกเที่ยวบินทั้งหมดทั้งเข้าและออกเกาะสมุยแล้วก็เรือเฟอร์รี่ข้ามฟากก็งดให้บริการไปเรียบร้อยแล้วนะครับด้านบริษัทสำรวจและผลิตน้ำมันปตท.ซึ่งเป็นบริษัทพลังงานแห่งชาติก็แถลงด้วยเช่นกันว่ายุติการผลิตที่แหล่งก๊าซบงกชและเอราวัณสองเอราวัณนะครับสองบ่อก๊าซใหญ่ที่สุดของประเทศในอ่าวไทยด้วยครับ
ขณะที่ ซี เอ็น เอ็น นะคะสื่อใหญ่ของสหรัฐก็รายงานข่าวเช่นเดียวกันค่ะบอกว่าประชาชนและนักท่องเที่ยวหลายหมื่นคนอพยพออกจากเกาะท่องเที่ยวหลายแห่งก่อนที่พายุโซนร้อนปาบึกที่เป็นพายุรุนแรงที่สุดในรอบหลายสิบปีจะพัดเข้าฝั่งในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะตามเวลาท้องถิ่นในประเทศไทยในพื้นที่ใกล้กับหมู่เกาะชุมพรค่ะซึ่งเป็นของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชแล้วก็ตอนนี้ก็รายงานว่ามีฝนตกหนักด้วยค่ะแล้วก็รายงานเพิ่มเติมจาก ซี เอ็น เอ็น นะคะบอกว่าสถานที่เหล่านี้ มีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญในอ่าวไทยค่ะ ซึ่งรวมทั้งเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่านะคะ แล้วก็เกาะพีพีด้วยค่ะ ซึ่งก็คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากพายุลูกลูกนี้ด้วยค่ะ
ขณะที่ทาง เอ เอฟ พี นะครับรายงานว่ายังมีนักท่องเที่ยวตกค้างอยู่บนเกาะหลายแห่งในวันศุกร์ที่ผ่านมา ขณะที่ปาบึกเนี่ยใกล้เข้ามานะครับซึ่งสนามบินหลักสองแห่งทั้งที่เกาะสมุยแล้วก็นครศรีธรรมราชและเรือเฟอร์รี่งดให้บริการจนถึงวันเสาร์ทำให้นักท่องเที่ยวยังอยู่บนเกาะถูกตัดขาดจากแผ่นดินนะครับโดยทางนายอำเภอเกาะพะงันคุณเกริกไกรสงธานีซึ่งอยู่ติดกับเกาะสมุยเนี่ยแล้วก็มีชื่อเสียงเรื่องการจัดฟูลมูนปาร์ตี้ก็บอกว่ายังมีนักท่องเที่ยวนับหมื่นคนอยู่บนเกาะพะงันแต่ว่าได้แจ้งไปยังชาวต่างชาติเมื่อคืนก่อนแล้วซึ่งชาวต่างชาติก็บอกว่าไม่ได้รู้สึกกลัวแล้วก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยเข้าใจสถานการณ์นะครับขณะที่ทาง เอ พี รายงานลักษณะเดียวกันกับสำนักข่าวอื่นๆบอกว่าก็มีความหวาดกลัวว่าพายุปาบึกเนี่ยจะสร้างความเสียหายอย่างเลวร้ายที่สุดในไทยนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ที่เกิดไต้ฝุ่นเกนะฮะพัดถล่มตอนนั้นเกิดเหตุการณ์เนี่ยมีผู้เสียชีวิตกว่า สี่ร้อย ศพแล้วก็ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า ก็มีพายุโซนร้อนแอเรียสนะครับที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า เก้าร้อย รายด้วยนะครับทางต่างประเทศเองเขาก็สนใจเหตุการณ์บ้านเมืองของเราเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในประเทศไทยเองนะคะ ก็ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้ด้วยละค่ะ
อืม ครับ
เดี๋ยวพักกันอีกครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้าติดตามเรื่องราวของบอลบางแก้วค่ะ ที่เกิดเหตุไฟไหม้บ้าน แล้วก็แฟนสาวน้องเบ้นเสียชีวิตนะคะ
อืม
วันนี้เดินทางมาพบแล้วก็มอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว ช่วงหน้ากลับมาติดตามเพิ่มเติมกันค่ะ
ครับ